สวัสดีครับ มื้อนี้หมอรวยพามาตามในทางแม่ดวงนะครับ เพิ่นว่าเพิ่นฝันดีพี่น้อง เลขเพิ่นน่าจะอยู่แล้ว ฝันแบบใดก็ลองไปติดตามแนวทางของแม่ดวงกันด่วนๆ เลยครับ สวัสดีครับแม่ดวงครับ
จ้า
มื้อนี้ก็มาตามแม่ดวงเด้อนะครับ ให้คือเก่าล่ะ เอฟซีก็ได้ ได้ยินว่าอีแม่ฝันคักแล้ว
ฝันคักเทิงจื่อได้แหม ฮอดงึดพู้นแล้วนะ ธรรมดา
เอาแม่เว้าฟังใหม่เนี่ย อันเลขน้องขายาวเพิ่นมาบอกได้ก่อน
12
มาบอกเลยติ
เออ ฝันว่าลาวบอก มาบอกเลยว่า 12 <coughs> แต่เก่าก็บ่เคยมีจักเทื่อ มีแต่มื้อเลขออกจังได๋ เห็นบ่ล่ะ
เออ
คือเพิ่นว่าแม่เพิ่นหนัก เพิ่นมาขี้แก้มือติ
เพิ่นมาบอกเร็ว
เออ บ่เคยมาจักเทื่อ บอกแต่หัวปีเทื่อเนาะ
เอายายว่าออก บอกเนาะ สิออกเนาะ อันนี้บอกไว้
เออ มื้อเลขออกเพิ่นได้จังได๋แหม แต่ว่าบัดนี้มาบอกแหม 12 ตัวเดียว บัดนี้พอแต่ให้ 12 ไปได้สองมื้อหรือสามมื้อ
เออ
แม่ฝันมื้อคืนวานนี่
เออ
แม่ฝันว่าไปซ่อนแข้งอยู่ในหนอง หนองเลิกเลิก แต่ว่าน้ำบ่เลิก น้ำเพียงหัวเข่านี่ล่ะ แข้งไปแข้งมาเห็นแต่ขาเด็กน้อยแกแดแกแดขึ้นมาอยู่ในหวิงแหม
สอนเด็กน้อย
เออ แล้วยกขาเด็กน้อยขึ้นมา แม่นเด็กน้อยตายแม่ญิงที่แม่สอนได้
เด็กน้อยตายแม่ญิง
เออ บัดนี้เหลียวขึ้นไปเทิงคูสูงสูงคู พ่อใหญ่พันแบกบักจกมือหนึ่ง มือหนึ่งพันถือขาเด็กน้อยย่อย ย่อยแต่แซ่ย้อนเด็กน้อยพอไส้บัดนี้
อ๋อ
ตายอยู่ อันพ่อใหญ่ก็ถือ แต่ว่าจับตีนนี่ จับตีนขึ้น แม่ก็จับตีนขึ้นจากหวิง เห็นแต่ตีนแหม ที่ไปแม่ตีบ่เป็นนี่ ความหมายนี่คือว่าแม่ตีบ่เป็นเลย แม่มีแต่แม่ว่าเลขตายเฮาแล้วซะแล้วเนาะ
แม่คิดว่าเลขเขาแล้ว
เออ แม่ก็ว่าเลขตายเฮาแล้ว เพราะว่าเลขอัน มันสิไปฝันจังซั่นได้สองศพปานนั้นติเนาะ ผู้หนึ่งอยู่เทิงคู ผู้หนึ่งอยู่ตารางแหม ผู้อยู่เทิงคูก็จักเอาขึ้นไปจากไสแหม เฮาเห็นแต่แบกบักจกกับถือขาเด็กน้อย หิ้วขาเด็กน้อย เห็นตั้งแต่หัวหย่อนลงขี้ดิน แต่ว่าเป็นเด็กน้อยพ่อชายพ่อใหญ่อั่นเอาไป
หิ้วขาเด็กน้อย
เออ แต่ว่าแม่นี่จับขึ้นมาจากน้ำเลย อีแม่ญิงนี่ นุ่งสิ้นกระโปรง แต่ว่าตาย ตายอยู่ดอก เพราะว่าขามันซี้ขึ้นมาแล้ว แม่ก็จับขึ้นมาจังซี้
ตายบ่ ตายอยู่บ่
ตายอยู่แม่ จับขึ้นมาแล้วมันก็สะลืออยู่ แม่นฮอดบ่ดิ้นบ่หยัง แม่คือจังได๋
ตายเนาะ
ตาย
เออ บ่มีอันนั่นเด้ บ่เคยตีใส่เลข แนวซี้เป็นนั่นนะ
เด็กน้อยประมาณจักขวบยาย
โอ้ย เด็กน้อยก็สิประมาณขวบกว่านี่ล่ะ เหลียวเบิ่ง
โอ้ เป็นหนึ่งเลยเนาะ
เออ
เป็นหนึ่งอยู่ดอกซั่น
แต่ว่าอยู่ในหวิง สอนแข้งไปบ่ถืกกุ้ง ถืกเด็กน้อยตาย
น้อยๆ น้อยๆ ผู้ชายเด้ที่ตาย
ผู้หญิง
ว่าผู้ชายนี่อีพ่อถือประมาณ
เออ ก็สิประมาณเดียวกันนี่ล่ะ บ่ใหญ่จักคนเนาะ อีผู้พ่อเฮาถือนี่ก็บ่ใหญ่ ผู้แม่
นี่ว่าสามตัวศูนย์ใส่ได้ติ
จักแล้ว บ่รู้จักเด้
น้อยๆ สองคนไหม สองคนตายไหม
ผู้หนึ่งเป็นแม่ญิง ผู้หนึ่งเป็นผู้ชาย
เออ อันแม่แข้งเอานี่เป็นผู้หญิง อยู่ในหวิงนี่ เป็นผู้หญิง นุ่งสิ้นกระโปรงอยู่ แต่ว่าอยู่เทิงคูแม่เหลียวไปแม่นผู้ชายอยู่นำพ่อเฮาน่ะ ถืออยู่ แบกเบี้ยงหนึ่งแบกบักจก เบี้ยงหนึ่งถือขาเด็กน้อย เห็นแต่หัวมันย่อยย่อยตั้งตอนอยู่
มันมีหนึ่งกินบ่
อย่าว่าหนึ่งนี่เทิงล่างเทิงบนติ
เออ
เพราะว่าแม่อยู่ในสาง อยู่ในสาพุ่นแหม
เออ เลิกๆ อีพ่อ
เออ อยู่ในหนองเลิกๆ พ่ออยู่เทิงคูสูงๆ พุ่น แบกบักจกกับถือขาเด็กน้อย แม่ก็ว่าเลขตายเฮาแล้ว แต่ว่าให้เอฟซีตีเอา แม่ก็บ่จักเนาะ
บักจก
แม่ก็ว่าเลขตายเฮาแล้วแหล้ว
ที่ว่าใน 12 เขาแล้ว
เออ แม่ก็วางซั่นล่ะ
แม่ซื้อลอตเตอรี่ไปไป
ซื้อแล้ว
เดี๋ยวจะไปแล้วแม่
แต่เขาจะได้สามใบ สั่งแล้ว เพิ่นบ่ทันเอามาให้
โอ้
สั่งนำเพิ่นแล้ว
12 คือเนาะ
เออ
บ่ตีแต่แม่
ฮะ
บ่ตีกันบ่
บ่แล้ว แล้วแต่ลูกสิตีเด้ แม่บ่ตีแล้ว แม่ก็ได้เป็นโตแล้ว แม่ก็แล้วโลดเด้ ตีก็จักสิไปแม่ตีวางใดเนาะ
เออ ตีสามตัวว่าสั่งเขาศูนย์ใส่โลดแล้วผม
เออ ก็แล้วแต่หนู ตีโลด แม่ตีบ่เป็น
เอาพอตีดอกมันทีหลายของเพิ่น
แต่ว่าแม่
เนาะ ก็มีตัวเดียว เด็กน้อยสองคนเนาะ
เออ เด็กน้อยสองคน ผู้หญิงกับผู้ชาย แต่ว่าผู้ชายอยู่นำพ่อ ผู้หญิงอยู่นำแม่
เออ ตาย
เออ
ตายทั้งสองเลย
เออ ก็ว่าตาย ในความคิดแม่นี่ก็ว่าตายล่ะ เฒ่ากอบติ เฒ่ากอบปลูกหยังเฒ่ากอบ
โอ้ย
พญาท่า
โอ้ติ พญาท่าติ ขอยบ่เห็นหุง ขอโทษเด้อพญาท่า
พญาท่าเด่น
ข่อยบ่เห็นหุง
มาได้มีตุ้ย
เฒ่ากอบ
จะมักได้เจ้า
มักกันตีกันสิเข้ากับเลขเราบ่ เด็กน้อยมันก็มีหนึ่งเนาะ แต่ว่าจับขา ขาก็เป็นหนึ่งคือเก่า
ตีน
ว่า
แล้วว่าเราเห็นแต่ขา
สองคนเนาะ
สองคน
เอาเห็นน่ะก็ว่าตีน
หนึ่งสอง
เฮาแข้งไปมันก็ยุ่งซี่เนาะ ตีนมันเนาะ ก็เลยจับขึ้นมาจังซี่ ก็เป็นแม่ญิง
เออ
มีน้ำข่อยนี่จับขึ้นมา
จับได้แต่ขามันทั้งสอง
เออ จับขา จับตีนมันขึ้นมา บัดนี้ห้องพ่อเฮาเหลียวขึ้นไปเทิงโคก แล้วก็จับตีนเด็กน้อยเราย้อนหัวลงหั่น เทิงคูหม่องเรายืนอยู่แหม คูสูงๆ แหม
<laughs>
สูงอีหลีดิ คูเหลียวขึ้นมาสูง
ครับ
แล้วว่ามันสิมีหนึ่งเทิงล่างเทิงบนบ่ จั่งได้แม่ว่า หนึ่งหยังล่ะ 12 คือเก่าหั่นตัวน้อยๆ สองสองแม่เนาะ <laughs> ตีเขา ตีเขาอันนี้
ตีเขาเลขเจ้าของ
ให้บ่ เอาสิซะไป
เอาไหนหั่น แล้วแต่เด้
มันจะเอาศูนย์ใส่ซะไป
เออ 012 ติ
บ่ได้แปลงแม่ดอกเนาะ
มันตายนะ
ต้องบ่เปลี่ยนแปลงเนาะ
เออ
ถ้าอยากได้สามตัวลองเบิ่ง
เออ จักเด้ แล้วแต่ลูกเด้
แต่ว่ามันบ่หลายตัวเพิ่นดอก บ่ไป
มื้อสุดท้ายมาอีกเด้อ
ครับ
อันใดอีก แต่ว่าบ่ได้เสี่ยงบ่ได้หยัง ฝันเอาเองนี่
เออ เออ ตั้งที่แม่ว่าให้บ่เป็นตัวก็บ่อยากตี แต่ว่าหมอรวยก็ตีซอยดอก เอาศูนย์ใส่ หาอยากซื้อลอตเตอรี่กัน
ศูนย์ใส่ ว่ามีคนตายสิเนี่ย
เออ เด็กน้อยตายเด้
เด็กน้อยตายแล้วสองคน
เออ หาอยากซื้อลอตเตอรี่เบิ่งหน่อยวะ
เออ ก็แล้วแต่ลูกเด้แต่ว่าแม่ฝันนั้นได้เท่านั้น
เนาะ แล้วตาม
เออ
มาฝันบอกได้ว่า
อันหลานแน่นี่ ผู้ฝันแม่น
โอ้ย บ่แม่นจักเทื่อ
ผมก็บ่ได้แล้วเงิน
บ่แม่นจักเทื่อ บ่ได้แล้ว
เออ นะครับ เอาแม่ดวงว่าเลขเข้าแล้วเด้อนะครับ
ก็สิว่าซั่นตัวเนาะ
เพราะว่าอยู่ที่นี่แล้วตายคักแล้วเนาะ
เออ ตายทั้งสองคนแม่
เข้าคักแล้วเนาะ ตามนี้เด้อนะครับ สำหรับเลข
แต่ว่าอันแข้งเอาอยู่ในน้ำมันได้ตายก็ได้ เห็นแต่ขา
ลองตัวใดก่อนว่าเดี๋ยวนี้
ฮะ
วันนี้ลองตัวใด ลองตัวใด
12
เออ คือเว้ย มัก 12 11 เนี่ย
เออ
ข่อยก็ว่าอันเด็กน้อยผู้หนึ่งอยู่เทิงคู พ่อใหญ่น้อยหิวอยู่บุ่น ผู้หนึ่งอยู่ในน้ำนำข่อย ข่อยแข้งกุ้ง แต่ว่าไปถืกเด็กน้อยขาอยู่จั่งซี้ เอ้า คือตีนเด็กน้อยสั่น ข่อยเลยจมขึ้นมาจั่งซี้ ข่อยยกเด็กน้อยขึ้นมาจากหวิงแม่ เด็กน้อยผู้หญิงแหม
มันสิลอง 11 12 นั่นแหละ บ่ซื้อโดนแล้ว มันบ่ค่อยถือแล้วทีนี้
ครับ
แต่ว่าข่อยก็ได้ 12 แล้ว ข่อยก็เลยว่า อันมาฝันนี่ ข่อยว่าเลขตายเฮาแล้วเนาะ
เลขอยู่แล้ว ก็หมายแล้ว
เออ เลขตายเฮาแล้ว เลขอยู่แล้ว
ครับ
คนตายแล้ววะติ
เออ ตายก็เด็กน้อยแม่ ตายสองคนแม่
มันต้องตายแล้วเลขวะติ
เออ
สามตัวศูนย์ใส่แล้วเนาะ
เออ ก็แล้วแต่ลูกเด้ แต่ว่าแม่ได้ตัวใดเอาแต่ตัวนั้น บ่ตีใส่เทิงบ่แปร
เออ
แม่ก็มีแต่ว่าเลขอยู่แล้วแหล้ว
ครับ
ลอตเตอรี่นำนั่นแหละที่อันไป
ว่าจะหาลอตเตอรี่
เอาก็สั่งไอ้ลิ้น โอ้ สั่งไอ้ลัก
หา นั่นล่ะ 021 ใส่อยู่ให้พ่อเจ้าอยู่
มาตัววัน
เออ 012 เห็น
บ่ทันเห็น
เออ เขาว่าเขาไปเอาเลขหรอวัน
ติ ไปเอาแกบ่ได้มาพร้อมกันเด้ แกไปเอาสองเทื่อสามเทื่อในทางอุดรมื้อนี้แกก็ไปเอาเด้ คันได้มาเล่ามาข่อยแล้ว
เออ เอาเข้าตานั่นเนาะ มีตุ้ยเนาะเนาะมาตามแม่ดวงเบิ่ง
เออ
ได้ยินข่าวว่าเพิ่นฝัน
เออ ฝันอีหลี ฝันคักฝันแน่ ยังไงยังฝันยังสั่นหั่นเด้ บ่เคยฝันเห็นอีหยังเด้ ยายตุ้ย
ค่ะ
อันนี้ตายคักๆ ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชาย ก็ตายคักแท้เด้ เด็กน้อย ตายเฮาแล้วเนาะ
ครับ เอาให้โชคให้หมานนำแม่ดวงในวันนี้เด้อนะครับ เอา ผู้ใดมักก็ลองเบิ่งหรือลองตีเอาก็ได้เนาะ
เออ ก็ตีเอานำเนาะ
พี่น้องอยากตีก็ลองเบิ่ง
เออ นะครับ แม่ตีบ่เป็น ตีเบิ่งเอา เด็กน้อยตายทั้งผู้หญิงผู้ชาย ผู้หนึ่งอยู่ล่าง อยู่ในหนอง
เออ ผู้หนึ่ง
หนองบักใหญ่ ไปแข้ง แม่ไปแข้งกุ้งมันเลยเข้าในหวิงแม่ตายแล้วนั่น แต่ว่าบักพ่อชายอยู่เทิง เทิงโคกนำพ่อใหญ่ พ่อใหญ่แบบบักโจก
อันซี้ก็ได้
เด็กน้อยเอาได
พี่น้องมีก็ซื้อบน 13 มันซื้อล่าง 12 ก็ได้
ค่ะ
เออ ลักษณะเป็น
ผู้เทิงโคกกันผู้ชาย
เออ
ผู้อยู่ตารางแม่ญิง
12
เออ
ก็ได้กันเนาะ
มันเป็นแม่ญิง
หามันขึ้นมันลงมาเด้อ เอาโชคๆ หมานๆ นำแม่ดวงเด้อนะครับ วันนี้ ขอบคุณหลายๆ เด้อแม่เนาะ
ตีเอาเด้อ เอฟซีเอ้ย
ครับ
ค่ะ